สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ จะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ เป็น TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า V เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้า สีเทาสวยๆเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ มีดอกเบี้ยเริ่มต้นให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถและไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ในส่วนของล้อแม็กและยางนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกนะคะเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบเลยนะคะ แอร์นะคะ ตัวนี้เป็นพุชสตาร์ทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังนะคะ อืม ด้านหลังนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสวยๆ สปอร์ตมากเลยนะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ พร้อมกับแอร์ด้านหลังนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรอบๆตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ไฟนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ จากฝาท้ายเป็นโครเมียมนะคะ กล้องมองด้านหลังนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นสีเทานะคะ เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ แนนก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะคะ ศูนย์ห้าหก นะคะ ศูนย์สี่เจ็ดสี่ นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ